เอาละครับช่วงนี้ครับเราไปติดตามมวลน้ำนะครับในพื้นที่จังหวัดนครพนมครับที่เตรียมรับมวลน้ำที่คาดว่าจะสูงสุดในวันนี้นะครับก่อนที่มวลน้ำเนี่ยจะผ่านไปยังมุกดาหารอำนาจเจริญแล้วก็อุบลราชธานีครับไปดูสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดนครพนมครับพูดคุยกับคุณปิยพงษ์เคนทวายผู้สื่อข่าวสทท.อุบลราชธานีครับตอนนี้พร้อมอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณปิยพงษ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ดำเนินรายการสองท่านครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับลงมาพื้นที่ติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำที่จังหวัดนครพนมมุกดาหารแล้วก็อุบลราชธานีอย่างที่ท่านผู้ดำเนินรายการได้นำเรียนไปนะครับว่าในวันนี้นะครับที่ปริมาณน้ำที่จังหวัดนครพนมจะเพิ่มสูงขึ้นที่เป็นวิกฤตสูงสุดนี่ว่าคาดการณ์ว่าตัวเลขจะสูงนั่นเองนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยบอกว่าตัวเลขเนี่ยจะคาดการณ์ในวันนี้สำหรับตัวเลขในวันนี้ตอนนี้ผมยังรออยู่นะครับแต่ว่าขออนุญาตนำเรียนข้อมูลเป็นของเมื่อวานกันก่อนเมื่อวานเนี่ยในช่วงของ
ครับ
5 โมงเย็นเนี่ยระดับน้ำอยู่ที่ 11 เมตร 87 เซนติเมตรนะครับก็เพิ่มสูงขึ้นมานะครับจากในช่วงของ ตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้นะครับอยู่ที่ประมาณสัก 12 เซนติเมตรนั่นเองนะครับระดับน้ำพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยนะครับยังไม่ถึงขั้นที่จะส่งผลกระทบต่อในพื้นที่ตัวเมืองหรือพื้นที่ชั้นในของจังหวัดนครพนมเพราะว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยแจ้งว่าในคันหรือพนังกั้นน้ำพนังอยู่ที่ริมแม่น้ำโขงเองเนี่ยสูงถึง
ครับ
15 เมตรดังนั้นแล้วเนี่ยปริมาณน้ำโขงที่จะไหลทะลักเข้าตัวเมืองเนี่ยยังไม่มีอย่างแน่นอนเพราะว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยเรามีประตูระบายน้ำทั้งหมด 6 ประตูและถ้าถึงขั้นวิกฤตก็คือ 12 เมตรเนี่ยจะมีการปิดประตูระบายน้ำและจะใช้วิธีการในการที่จะพร่องน้ำในส่วนของน้ำระบายเนี่ยลงสู่แม่น้ำโขงเนี่ยโดยการสูบแทนดังนั้นแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของตัวเมืองนะครับพื้นที่ชั้นในของนครพนมเองเนี่ยไม่ต้องกังวลใจเพราะว่าท่านผู้ว่าบอกว่าหลายวันที่ผ่านมามีการพูดถึงว่านครพนมเนี่ยจะท่วมสูงและตัวเลขที่มีการแจ้งออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยบอกว่าจะสูงประมาณ1
ครับ
ถึง 2 เมตรหรือ 1.5 เมตรเองเนี่ยก็ท่านผู้ว่าก็บอกว่าให้ข้อมูลว่ามันไม่เป็นความจริงนะครับยังไม่ท่วมถึงขนาดนั้นและไม่ต้องกังวลใจไปและมีการติดตามรายงานข้อมูลอย่างต่อเนื่องแต่เมื่อช่วงเช้าก่อนที่จะเข้ารายการในวันนี้นะครับในช่วงรุ่งเช้าเนี่ยนะครับมีฝนตกลงมานะครับประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งในวันนี้ที่จะทำให้ปริมาณน้ำเนี่ยขยับตัวขึ้นอาจจะเล็กน้อยแต่ที่กังวลใจในวันนี้ที่หนึ่งเราต้องจับตามองกันต่อนะครับว่าจะมีในส่วนของพายุที่จะพาดผ่านมาที่เป็นปลายๆนะครับมาที่นครพนมเนี่ยตัวเลขผมก็พยายามดูตั้งแต่ช่วงเช้าเขามีการคาดการณ์นะว่าที่นครพนมเองเนี่ยจะมีฝนตกนะครับอยู่ที่80%
ค่ะ อืม
เนี่ยในวันพรุ่งนี้คือ 80% 20เนี่ยเป็นตัวเลขที่
ครับ
มีการวาดกราฟว่าจะมีฝนตกในพื้นที่มีผลต่อนครพนมเนี่ยประมาณ 90% และจะลดเหลือ 60% ในวันที่ 21 และ 22 นั่นเองดังนั้นเองเนี่ยมันก็ต้องจับตามองกันต่อว่าในพื้นที่นครพนมจะมีปริมาณน้ำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นจากปัจจัยนี้หรือไม่นี่คือตัวเลขหนึ่งแต่เมื่อวานนี้นอกจากการลงพื้นที่ไปสำรวจระดับน้ำในฝั่งของริมแม่น้ำโขงเองเนี่ยจุดหนึ่งที่ผมไปนั่นคือจุดเหมือนจุดเศรษฐกิจพื้นที่เศรษฐกิจคือลานพญาศรีสัตนคราช
ครับ
ผมเดินลงไปใต้ลานพญาศรีสัตนคราชสักนิดหนึ่งเพราะว่าจุดนี้เป็นร้านขายสินค้า ของผู้ประกอบการมีประมาณสัก10กว่าร้านด้วยกันเห็นบรรยากาศของพ่อแม่ผู้ประกอบการได้ลงมาสำรวจพื้นที่ซึ่งจุดนี้เองเนี่ยอยู่ต่ำกว่าลานประมาณอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
1-2 เมตรประมาณนี้นะ
ค่ะ
ตรงจุดนี้เนี่ยนะฮะผู้ประกอบการลองเดินเข้าไปเนี่ยระดับน้ำเนี่ยท่วมเข้าไปในพื้นที่ในร้านละประมาณสัก20เซนติเมตร ผู้ประกอบการบอกว่าเฝ้าสังเกตการมาตั้งแต่ช่วงวันเสาร์เตรียมเก็บข้าวของแล้วก็ทางจังหวัดทางโครงการเองมีการประกาศแจ้งเตือนบอกว่าจะต้องมีการตัดน้ำตัดไฟละเพราะว่าปริมาณน้ำจะเพิ่มขึ้นในช่วงวันนั้นนะฮะก็มีการเก็บข้าวของขึ้นมานะครับแล้วก็มา เตรียมกางเต็นท์ที่ทางสำนักงานเทศบาลเนี่ยมีการจัดพื้นที่ไว้ให้ด้วย ผู้ประกอบการบอกว่าลองเดินลงไปแล้วเนี่ยพื้นด้านล่างเนี่ย คล้ายๆกับเป็นโคลน
ค่ะ
ดังนั้นเองเนี่ยมันก็จะเป็นภาพคล้ายๆกันกับทางผลกระทบจากทางภาคเหนือกับทางเชียงรายแต่ไม่ได้แบบเป็นโคลนแบบหนาขนาดนั้นนะแต่รู้สึกว่าเป็นโคลนสีน้ำตาลอยู่บนพื้นดังนั้นเองเนี่ยก็บอกว่าผู้ประกอบการว่ากังวลใจว่าน้ำจะลดลงทันไหม
ค่ะ อืม
เพราะว่าในวันที่8ตุลาคมถ้านับไปอีกไม่กี่สัปดาห์จะเป็นเทศกาลสำคัญของนครพนมนั่นคืองานประเพณีไหลเรือไฟ
ครับ
ผู้การบอกว่าอยากให้น้ำลดเร็วๆจะได้มีเวลาในการทำความสะอาดพื้นที่เพื่อจะได้เตรียมในการจำหน่ายสินค้าด้วยสิ่งสำคัญคือตรงมีการเคลียร์พื้นที่ทำความสะอาดโคลนพื้นที่โดยรอบด้วยเช่นเดียวกันนี่คือจุดที่ลงมาพื้นที่ในการดูแต่ผมบอกว่าก็พยายามดูแลในส่วนของพื้นที่แต่ จุดที่ได้รับผลกระทบเนี่ยไม่ได้มากมีครอบครัวได้รับผลกระทบเมื่อวานนี้ท่านบอกว่าอยู่10-20 หลังคาเรือนเท่านั้น
ครับ
ดูตัวเลขไม่ได้สูงนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่เองเนี่ยจะเป็นพื้นที่ทางการเกษตรการปลูกพืชผักริมแม่น้ำโขงนะครับที่จะได้รับความเสียหายอยู่ณเวลานี้นอกจากที่นครพนมสักนิดนึงนะครับผมขออนุญาตขยับมาที่จังหวัดมุกดาหารกันหน่อย
ค่ะ
ครับ
มุกดาหารเองเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านวรยานบุญราชนะฮะยืนยันว่าสถานการณ์ริมแม่น้ำโขงเองเนี่ยบอกว่ายังไม่กระทบที่มุกดาหารแต่ก็ยังเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับแล้วก็ ท่านบอกว่าถ้าฝนตกหนักเหมือนช่วงแบบนี้นะครับก็อาจจะมีผลกระทบแค่ในพื้นที่ชั้นในเท่านั้นเองก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากแต่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจอะไรเฝ้าสังเกตการอย่างต่อเนื่องพร้อมกันนี้เรายังมีทีมข่าวผนวกกันนะครับรายงานข้อมูลเพื่อให้เป็นก้อนเดียวกันก็คือว่าที่อุบลราชธานีที่บอกว่าเป็นจุดรับน้ำส
ค่รับ
วนใหญ่เองบอกว่าเดิมทีเนี่ยทางมูลชีเนี่ยเราเจอปัญหาทุกปีปีนี้เราพร่องน้ำรอไว้ละนะครับต้องติดตามอย่างต่อเนื่องก็พยายามระบายน้ำอย่างเป็นระบบกันด้วยแต่ปีนี้มาจับตามองกันต่อที่โขงเจียม
ค่ะ
ครับ
หลายพื้นที่ครับมีการติดตามมาตั้งแต่แก่งสะพือจุดนี้ปริมาณน้ำท่วมในส่วนของแก่งสะพือไปละก็พยายามเร่งระบายน้ำผ่านเขื่อนปากมูลที่เปิดประตูบานระบายน้ำทั้ง8บานละตอนนี้น้ำก็อยู่ต่ำกว่าระดับตลิ่งและก็ยังสามารถไหลระบายน้ำไปได้ซึ่งจะไปบรรจบกันที่แม่น้ำสองสีที่อำเภอโขงเจียมจุดนี้เนี่ยเป็นบรรจบกันที่แม่น้ำโขงกับแม่น้ำมูลตอนนี้ระดับน้ำเนี่ยถ้าไปสังเกตก็คือว่ายังคงต่ำกว่าตลิ่งกันอยู่ที่ประมาณ1.83 เมตรเซนติเมตรกันด้วยซึ่งท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่7อุบลราชธานีท่านก็บอกว่าปริมาณน้ำสูงสุดที่อุบลราชธานีจะเจอเนี่ยฮะที่มวลน้ำจะมาเนี่ยจะอยู่ในช่วงวันที่19กันยายน
ครับ
ซึ่งก็จะค่อยๆระบายลงสู่สปป.ลาวต่อไปกันด้วยนี่คือระดับน้ำที่มีการรับช่วงต่อกันไปในช่วงแต่ละจังหวัดเดี๋ยววันนี้ก็คงติดตามกันต่อนะครับเพราะว่าวันนี้ผมอยู่ที่นครพนมดูภาพ
ครับ
ค่ะ
รวมเพราะว่าเมื่อวันนะดูภาพรวมทั้ง นครพนมมุกดาหารอุบลราชธานีดูเป็นก้อนภาพรวมเพื่อรายงานให้กับได้พี่น้องประชาชนได้เห็นว่าตอนนี้นอกจากที่เรารับน้ำมาจากบึงกาฬกันแล้วเนี่ยพื้นที่อุบลราชพื้นที่โซนเนี่ยจะปฏิบัติดำเนินการกันยังไงกันต่อ3 จังหวัดนี้4จังหวัดนี้
ครับ อืม
ไปทำงานร่วมกันแบบว่าบูรณาการกันไปเพราะว่าเราติดตามเรื่องของระดับน้ำในพื้นที่รายงานข้อมูลกันแต่เป็นระบบกันด้วยซึ่งอยากให้พี่น้องประชาชนได้ มั่นใจนะครับในข้อมูลข่าวสารที่ทางภาครัฐเนี่ยประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารไว้ให้ด้วยและที่สำคัญคือเรื่องของตัวเลขต่างๆเองเนี่ยอยากให้ติดตามจากทางหน่วยงานในพื้นที่อย่างเช่นสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด
ค่ะ
ครับ
สวท.ในพื้นที่หรือสำนักงานปภ.เองจะพยายามรายงานข้อมูลอัปเดตให้เป็นทั้งภาคเช้าและภาคเย็นจะได้เห็นทิศทางของตัวเลขไม่งั้นเช่นนั้นเองเนี่ยอาจจะมีการแบบไปแชร์ข้อมูลการเป็นไปถ่ายภาพมาแล้วอาจจะพูดข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อนเดี๋ยวท่านพี่น้องประชาชนจะตื่นตระหนกกันได้ครับ
ค่ะ
ครับพูดถึงจังหวัดนครพนมที่บอกว่าระดับน้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยห่างจากจุดวิกฤตแค่20เซนเท่านั้นนะฮะมีการแจ้งเตือนชาวบ้านหรือยังครับตอนนี้
ค่ะ
ท่านมีการแจ้งเตือนอย่างต่อเนื่องนะครับและมีการประชาสัมพันธ์ให้เข้าใจในส่วนของตัวเลขอย่างให้เข้าใจว่าตัวเลขเนี่ยอยู่ในระดับไหนซึ่งต้องบอกว่าตัวเลขวิกฤตเองเนี่ยจะอยู่ในขั้นที่จะเข้าไป มีพื้นที่ชั้นในซึ่งวิกฤตพอถึงระดับวิกฤตปุ๊บอีกก็จะมีการปิดประตูระบายน้ำอย่างที่นำเรียนไปในเบื้องต้นนะว่า
ครับ
6ประตูระบายน้ำเองเนี่ยจะมีการปิดประตูไปถ้าถึงขั้นวิกฤตในตรงนั้นแต่ยังสามารถที่จะรับในส่วนของปริมาณน้ำได้อีกเป็นเมตร และเป็นเมตรนะฮะที่จะล้นตลิ่งแต่ส่วนในพื้นที่ชั้นในเองยังมีพื้นที่ว่างที่จะรอรับน้ำตรงนี้กันอยู่ฮะ
ครับครับ
ค่ะ แล้วแบบนี้ค่ะในพื้นที่ไหนไหมคะที่อาจจะต้องมีการเตือนเป็นพิเศษเพราะว่าอย่างจุดวิกฤตเนี่ยมันจะไปวิกฤตตรงจุดไหนบ้างคะ
จุดวิกฤตเนี่ยก็คือ ยังเป็นพื้นที่ส่วนรอบนอกนะครับ
ค่ะ
ที่จะมีจุดหนึ่งก็คือบริเวณถนน ชายโขงที่อยู่บริเวณรอบนอกตัวเมืองกันไปก็จะมีเป็นจุดพื้นที่ทางการเกษตรพื้นที่ลุ่มต่ำพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากจะมีอยู่เล็กน้อยในตรงนั้นซึ่งทางจังหวัดเองเนี่ยได้เข้าไปช่วยเหลือดูแลเยียวยาและก็มีการติดตามอย่างต่อเนื่องในพื้นที่นี้แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าสอบถามในพื้นที่นะฮะว่าในพื้นที่นครพนมเนี่ยอาจจะแตกต่างจากพื้นที่อื่นซึ่งพี่น้องประชาชนจะไม่ได้ค่อยอาศัยอยู่ในริมแม่น้ำโขงมากเท่าไหร่นักดังนั้นเองเนี่ย
ค่ะ
ผลกระทบซึ่งก็จะไม่ได้มากนะครับ
ครับ
ค่ะ
ในพื้นที่ของร่วมพี่น้องประชาชนแต่20หลังคาเรือนเองเนี่ยที่มีการสอบถามท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยท่านบอกว่าไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของ ริมแม่น้ำโขงโดยตรงแต่มันจะเป็นจุดของแม่น้ำศรีสงครามที่เป็นการระบายน้ำที่จะออกสู่แม่น้ำโขงจุดนี้เนี่ยได้รับผลกระทบเพราะว่าแม่น้ำโขงเนี่ยมีการไหลย้อนกลับในช่วงนั้นก็ทำให้ 20 หลังคาเรือนเนี่ยได้รับผลกระทบแต่ก็มีการอพยพพี่น้องประชาชนมาจุดปลอดภัยกลุ่มเปราะบางออกมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการเฝ้าระวังดูแลเยียวยาในพื้นที่ของตรงนี้ในเบื้องต้นกันแล้วนะฮะ
ครับครับวันนี้ขอบคุณคุณปิยพงษ์เคนทวายผู้สื่อข่าวจากสทท.อุบลราชธานีที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณคุณปิยพงษ์ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ